อ่ะ โอ้ย เรื่อยเปื่อย แมปอะไรเดีย โอ้ค่อนข้างแหลกเลย วันนี้เราจะเล่น Roblox นะฮะ ไม่รู้เครื่องจะไหวไหม โอ้แหลกขนาดนี้เสียวคอมดับมากเลย
คอมตายกูคิดว่าไอ้สัส มั่นใจคอมตาย เครื่องกูเนี่ย เครื่องกูเนี่ย ไม่หยุด
โอ้โห เด็ก ไม่ได้ เอาเป็นว่า สักแมปหนึ่งอะ ขอหาแบบเป็นแบบหนึ่งนะ ผมว่าผมหมุดใน YouTube อยู่ โอ้เครื่องยังแหลกเลย โคตรแหลกอะ
มันมีการเด้งหลุด
แป๊บแป๊บแป๊บ เสียง ได้ยินเสียงลมบ้านใครเนี่ย
บ้านเรา
มัน
ทำไม
มันเบาเสียงได้ไหม
ได้ เบาคือปิดเลยเฮีย
มันย้ายยังไงวะ โอ้ยค้าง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  ได้แมปแล้ว Roblox ผมจะตายเปล่าเนี่ย ค้างมากเลย กลัว crash เลยอะ
เออเออ
เฮ้ยใจเย็นๆครับพี่ เดอ เดอ แมป อัปเดตใหม่เหรอแบบเนี้ย โอ้ยสภาพเครื่องไม่น่าไหวเนี่ย เออคือมันทำหลายอย่างด้วยไง
เนี่ยค้างไอสัตว์เนี่ยค้างไอ้เหี้ย
อืม กระตุกกระตุก
ไอ้เหี้ยแม่ง สภาพมือถือกับสภาพคอมพังไม่ไหวแล้วนะ มันใจเลยดูดิมันค้างไอ้
ปรับเสียงลงแป๊บ นี่ดังเกิน เออโลโล เออโหลโหลได้ยินหรือเปล่า
โหล โหลได้ไหม
อือหือค้างมากเลยทุกคน โอ้โห แมปนี้ก็น่าจะใช้ นั่นแหละ มันฝืน มีอะไรก็ฝืนไปก่อนนะ
โตไม่รู้ว่าจะ
โอ้
ผ่านบ้าง คนจะไม่ ละกัน
รอรอรอมัน
เนี่ยที่เครื่อง
รอมัน landing